สวัสดีครับ พบกัน น่าจะเป็น รอบที่ 3 ของวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ ปี 65 นี่แหละ นะที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็น ส่วนไหนของบ้านเนี่ย เป็นส่วนทางเดินนะ ตรงนี้เป็นบันได ทีนี้วันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องของ design review นะการทบทวนความถูกต้องและเหมาะสมของการออกแบบนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี่คือลาย D นะ ตรงนั้นเนี่ยเป็นบันไดนะ หลายคนก็สงสัยมันจะลงได้ยังไงเนี่ย ก็คือเดี๋ยวต้องพับลงไปนะพับบันไดนะครับ เราเอาเหล็ก เสียบไว้ในปูนก่อนนะให้มันอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นลายหนึ่งนะครับลายหนึ่งนะครับ แล้วก็มุมของบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะอาจจะเป็นกระจกหรือกั้นผนังปูนก็แล้วแต่นะ ตรงนี้เป็นช่องหรือเป็นบันไดลงไปนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่แนวนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นกระจกใสนะครับ ที่ผม พามาดูนี่นะครับ ก็จะเป็นกระจกใส กระจกใสก็จะวางแนวนี้นะครับ ไปตลอดนู่นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ กระจกใสนะ คราวนี้วันนี้จะมาดูเรื่อง design review เป็นอย่างนี้ ตรงจุดเนี้ย จริงๆคานมันควรจะอยู่แนวเสานี่เนาะแต่ว่าเขาออกแบบคานให้ ขยับไปฝั่งนี้นะครับ แนว center อยู่ 45 เซน 45 เซนก็นั่นนะครับ ตามแนวนั่นเลย ตรงท้องคานนั่นเลยครับ แต่คานตัวเนี้ยมันก็มีความผิดปกตินิดนึง เวลาเราไปทำ 3D ดูแล้วก็บอกว่าคานนี่คนทำคานก็เขียนไว้นะ 60 60 20 นะครับ แต่ว่า ไอ้คานตัวข้างๆเนี่ยนะครับ เนี่ยมัน 50 นะคานตัวเนี้ย ลึกลงมา 50 ท้องคานอยู่ตรงนี้นะครับ ดูที่เตรียมแบบทำไว้นะครับ เตรียมแบบทำไว้ก็ห้อยลงมานะ ห้อยลงมานะระดับเหลื่อมกันอยู่ประมาณ 10 เซนนะครับ เนี่ยคานตัวเนี้ย เหตุผลก็คือ ตรงเนี้ยข้างบนจะเป็นผนังนะครับ เป็นผนังด้วยนะก็เลยต้องทำคานรองรับนะครับสองก็คือช่วงนี้เราใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะ ก็เลยต้องมีคานตรงเนี้ย ถ้าสแปนมันยาวไปเนี่ยมันไม่ได้นะ ก็เลยมีคานตรงนี้มารับแผ่นนะครับ ทีนี้ปัญหาคือตรงนี้มันต่ำลงมา 10 เซนนะครับ แต่ตรงนอกเนี่ย ก็จะมองมาปุ๊บนะจากข้างนอกมองเข้ามา มันเป็นกระจกมาเลยนะใสเลยตั้งแต่ตรงนั้น แต่ตรงนี้เป็นผนังไม่เป็นประตูนะไม่เป็นไร ตั้งแต่แนวนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นกระจกใสไปถึงแนวนู้นเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคานมันห้อยลงมานะ ต่ำกว่าลึกกว่านะลึกกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะข้างๆเนี่ยมัน50นะครับ ลึก50แต่อันเนี้ยลึกลงมา60นะครับ ลึกลงมา60ก็จะเห็นว่าท้องคานนะมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ นี่เตรียมทำแบบไปแล้ว นะทำแบบต่ำลงมา10 เซน10 เซนก็คือประมาณ4 นิ้วนะครับ4 นิ้วก็ใหญ่เหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรนะพอปล่อยให้เป็นแบบนี้ปุ๊บ ถ้ามองออกมานะติดกระจกแนวนี้ละ ติดกระจกแนวนี้ละแล้วมองออกมาจากข้างนอกนะครับมันเป็นกระจกใสนะครับ มันก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะเพราะคานตัวนู้นนะครับคานตัวนู้นมันก็มีเสาบังนะมันก็60เหมือนกันคานตัวนู้นก็60เหมือนกันไม่เห็นอะไรแต่คานตัวเนี้ยไม่มีอะไรบังนะยื่นออกไปจากตรงเนี้ย45เซนติเมตรนะ45เซนนะ ก็ประมาณเกือบครึ่งเมตรอะนะ ก็มันจะเห็นติ่งห้อยลงมานะประมาณ10เซนจากตรงนั้นนะเราก็สันนิษฐานว่าผู้ออกแบบเนี่ยคงจะลืม จริงๆอยากจะเขียนว่า50นะลึก50เพราะมันจะได้เท่ากันกับตรงนู้น นะครับ แต่ว่าจริงๆตรงนี้มันแนวนี้มัน60มาเลย นะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปเช็ค ทำรูป 3D ดู3มิติดูนะก็เช็คดูแล้วว่า น่าจะเป็นปัญหานะครับก็เลยปรึกษากันว่าตรงนี้ ต้องเปลี่ยนให้เท่ากับแนวนี้นะครับ ท้องคานก็จะได้ไม่โผล่จากตรงนี้นะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะมีฝ้าเพดานก็จริงนะแต่ ฝ้าเพดานมันจะเป็นฝ้าหลุมนะมันก็จะเข้ามาในนี้นะครับเข้ามาในนี้อีกนะเช่นจะ20 30ก็แล้วแต่แต่พอเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาชนนะนี่เพราะอันนี้มันอยู่ ติดคานนู้นเลยนะมันก็จะเห็นติ่งห้อยอยู่นะครับดังนั้นก็เลยหารือกันแล้วนะก็ทบทวนการออกแบบสมัยนะตัวนี้ก็คือ จะปรับดันขึ้นไปนะครับให้มันลึก50เท่ากับ คานตรงนี้นะครับให้มันลึก50เท่ากับคานนี้ก็จะไม่เห็นติ่งเพราะเป็นกระจกนะแต่ถ้าตรงนี้เป็นผนังคอนกรีตนะครับผนังอื่นๆเนี่ยมันไม่เป็นปัญหานะครับไม่เป็นปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระจกเนี่ยจะเป็นปัญหาแน่นอนก็เลย ว่าถ้างั้นเราคงต้อง ทำการ ทบทวนการออกแบบสมัยนะก็หารือกับ อาจารย์ดาวนะที่เป็น คีย์แมนสำคัญในการควบคุมงานการก่อสร้างตรงนี้ก็เห็นพ้องต้องกันว่าน่าจะนะผู้ออกแบบน่าจะ ใส่ตัวเลขผิดนะเขียนผิดนะหมายถึงว่าใส่คานเนี้ยผิดนะครับ หรือเราผิดไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> เราก็พิจารณาดูแล้วนะครับก็สรุปว่าควรจะต้องนะครับ ควรจะต้องปรับ ให้ของคานเนี่ยมันลึก10ลึก50นะครับก็คือขึ้นไปอีก10 เซนแล้วก็ขยายความกว้างของมันนะจากเดิม20ให้เป็น30นะครับเพราะว่าเหตุผลว่าตรงเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะวางนะวางแนวนี้นะครับวางเหมือนในนี้เลย นะครับคือแปลว่ามันรับหัวแผ่นนะรับน้ำหนักนะใครที่ดู ใน เวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันนะ episode ก่อนนี้ก็ กลับไปดูได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้เราก็มีแผ่นพื้นสำเร็จรูปวางก่อนแล้วก็ถึงเทปูนทับนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือก็เพื่อให้มันมีแรงมีกำลังนะก็จะขยายเป็น30นะแล้วลึกลงมานะ50นะให้มันเท่ากับคานตัวนู้นนะครับ ก็จะขจัดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะเพราะว่าตรงนั้นเป็นผนังที่เป็นกระจกนะครับมองมาก็จะเป็นติ่งห้อยลงมา10 เซน อ่ะวันนี้ก็จบ ดีไซน์รีวิวนะครับ การก่อสร้างนะระหว่างที่ทำการก่อสร้างแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ